สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาดูของขวัญแกะของ
สวัสดีค่ะ รางวัลนะคะ
ใช่
ที่ป้าโมได้ ซื้อ ฉลากนะคะของวัดบุญยอเสกรรมกรท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะนี่พี่กิ๊กคนสวยของเรานะคะ เป็นคนจับฉลากให้อยู่วัดท่าใหม่จันทบุรีค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าของขวัญข้างในมีอะไรบ้าง
ใช่เราก็จะมาดูกันนะ
ฟ้าใสดูเร็ว
เอ้ยยังไม่แกะตรงนี้เลยอ่ะ
ดึง
นี่นะคะทุกคนแต่กล่องใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน
อุ้ยกล่องใหญ่มากค่ะ อู้โอ้
อันนี้
มีมาม่าค่ะ
มาม่ายำยำจัมโบ้นะคะ
มายำจัมโบ้เยอะมาก
แล้วก็ทิชชู่ เยอะมากแล้วก็ยาสีฟัน
ยาสีฟันพอดีเลยพี่ไม้กับฟ้าใสไม่ต้องซื้อยาสีฟันเลย ต้องหลายหลอด
อันนี้ยากันยุงนะคะ
ยากันยุงนะคะ
อันนี้
อันนี้ ผงซักฟอก เป่าซุปเปอร์
น้ำยาแบบผ้านุ่มนะคะทุกคน
เยอะมาก
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ย
ค่ะ น้ำยาแบบผ้านุ่ม
ยาปรับผ้านุ่ม
อันนี้ ก็น้ำยาแบบผ้านุ่ม
ยาปรับผ้านุ่มค่ะ อู้สไลด์เยอะมาก
เตารีด
อู้ยเตารีดด้วยเตารีดมันจะพังพอดีเลยอันนี้ต้องให้โลลองรีดดูก่อนว่าจะรีดสวยไหม รีดเรียบไหม อันนี้ โอ้ย
สไลด์
ละลาย อันนี้
โอ้
แล้วก็มีสบู่อาบน้ำด้วย เยอะมากค่ะ ดีใจไหมป้าใส
ดีใจมากๆเลยค่ะ
อันนี้นะคะ
โอ้
ต้องขอขอบคุณ ป้าโมและพี่กิ๊ก นะคะขอให้ป้าโม สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆลูกค้าเข้าร้านเยอะๆแล้วก็ขอให้พี่กิ๊ก สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ สวยๆรวยๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ
และขอให้ป้าโมสุขภาพร่างกายแข็งแรงและขอให้มีลูกค้าเข้า ร้านเยอะๆนะคะและขอให้ป้ากิ๊กสุดสวย ขอให้เฮงๆรวยๆและก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ สวัสดีปีใหม่ป้าโมพี่กิ๊กแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย